ขอความช่วยเหลือมาข้าก็ต้องช่วยธรรมดา
แล้วไอ้วีรบุรุษบาปเอ็งจัดการแล้วใช่ไหม
ยัง ดาบดำในมือของมันอ่ะไม่ธรรมดา แม้แต่หงพายของข้ายังเอาไม่อยู่ แต่ถ้าเจออีกทีแล้วก็ ไม่แน่เหมือนกันนะเว้ย
ผู้หมวดกับอาจารย์กลับมาได้อย่างปลอดภัยบัวทองก็ดีใจแล้วค่ะ และอาหมอก็บอกอยู่แล้วว่าวีรบุรุษบาปเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรผู้หมวดกับอาจารย์แน่ๆ
ถ้าเกิดวีรบุรุษบาปไม่ช่วยยงยุทธเอาไว้ ยงยุทธอาจจะไม่ได้รอดกลับมา
แต่ว่าการที่มัน ปล่อยให้ผมรอดกลับมาได้ มันคิดผิด
ยงยุทธ ยงยุทธนี่ ยงยุทธ เดี๋ยวก่อนสิยงยุทธ เธอจะไปไหน
ดารา ตอนนี้สำริดยังลอยนวลอยู่นะ แล้ววีรบุรุษบาปเนี่ยต้องตามไล่ล่ามันแน่ และผมจะไม่ยอมปล่อยให้มัน ชิงตัดหน้าผมแต่การกับไอ้สำริดหรอก
แต่เธอเพิ่งจะอาการดีขึ้นเองนะเธอกลับไปนอนพักไม่ดีกว่าเหรอ
ให้ผมกลับไปนอนพัก แล้วก็รอดูมันถือดาบเที่ยวไล่ฆ่าคนอย่างนั้นเหรอฮะดารา ผมทำไม่ได้หรอกนะ ตราบใดที่มันไม่หยุด ผมก็ไม่หยุด
นี่เดี๋ยวสิยงยุทธ ทำไมเธอถึงไม่ยอมฟังฉันบ้างเลย วีรบุรุษบาปเขาช่วยเธอถึงขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่เลิกเกลียดเขาสักที
ดารา ผมไม่ญาติดีกับฆาตกรปากเสีย แล้วก็แสหาเรื่องอย่างมันหรอกนะ
ปากเสีย เขาพูดอะไรกับเธอ ยงยุทธ ยงยุทธ
ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกดารา ขุนเดชเนี่ย ไม่กล้าที่จะบอกความจริง ผมก็เลยให้วีรบุรุษบาปเนี่ยพูดให้ความหวัง ว่าคุณกับมันยังลงเอยกันได้อยู่
ขุนเดช
ขอโทษทีนะดารา แต่ลูกผู้ชายเนี่ย ก็ต้องต่อสู้เพื่อความรักกันทั้งนั้น ผมไม่อยากให้มันหมดไฟเพราะเรื่องที่เราไปโกหกมัน
เธอเนี่ยนะขุนเดช ยงยุทธนิสัยมุทะลุชอบใช้อารมณ์เป็นใหญ่ เธอทำแบบนี้เนี่ยฉันกลัวว่าเขาจะยิ่งโกรธแค้นวีรบุรุษบาปมากขึ้นกว่าเดิมมาสิ
ปล่อยให้มันโกรธแค้นไปเถอะ